วิธีการเพิ่ม User นะครับ
Enter master information.
กดดาวสี่เหลี่ยมเพื่อที่จะ Verify Admin เข้าโหมด Setup นะครับ
Successful.
สแกน
Select the number key for the next.
จากนั้น เลือกเมนูที่สอง แล้วก็กด หนึ่ง เพื่อ Add User ครับ
Enter the number.
อ่า กดสี่เหลี่ยมได้เลย เพราะตัวเลขจะรันไปเรื่อยๆ
Enter unlock information.
จากนั้นถ้าเกิดจะใช้นิ้ว สแกนนิ้ว
Enter again.
ก็กด สาม ครั้งนะครับ
Enter again.
พยายามเปลี่ยนมุม
Enter again.
นิ้วนิดนึง
Successful.
โอเค เสร็จเรียบร้อย
Enter unlock information.
ถ้าต้องการที่จะ add เพิ่มนะครับ ก็สามารถ add ได้เลย สมมติว่าเป็นคนที่สาม
Enter again.
ก็ใส่แบบ นี้
Enter again. Enter again. Successful.
โอเค ทั้งหมด สี่ ครั้ง ถ้าเราต้องการที่จะ
Enter unlock information.
ยกเลิก หรือว่าเพิ่มผู้ใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดดาว ออกมาออกเรื่อยๆครับ
Enter the number. Select the number key. Setting exited.
โอเค ทดสอบการใช้งานนะครับ นิ้วชี้
Unlocked.
ขอบคุณครับ